เรามาดูควายที่วัดสว่างอารมณ์กันครับ นี่นะครับ เอ้ยวัว อันนี้เป็นวัวก่อน นี่เขาเห็นวัวเป็น นี่เป็นพวกเดียวกันนะครับ นี่นี่นี่ อ่าถือถือให้หน่อยครับแป๊บหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเราลองลองเปิดเปิดเสียงนะครับ ร้องนะครับดูนะฮะ งอ งอ นี่ นี่ครับงงไปสิครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ไปดูฝั่งควาย นะครับ ควายเนี่ยควายเจอวัว โอ้จะกินนะครับ จะกิน งอ เปิดเสียงเปิดเสียง เชอ เออควายกินกล้วยนะครับอันนี้คือควายกินกล้วย ควายแย่งกินกล้วย นี่ควายเผือกควายเผือกเดี๋ยวจะเอาวัววิ่ง ไหนลองเอาเอาเอาควายมาหน่อยสิ นี่เราเอาควายเจอ เจอกับควาย
หนีหมดเลย
โอเคครับ